สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับสงค์ ชำนาญเช่นเคยครับผม มื้อนี้ที่พาพี่น้องมาเล่นน้ำพี่น้องอ่า ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ครับผม คือแม่น้ำมูลครับอ่า ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่คือ ดอนหาดทรายแก้วครับผมอ่า ซึ่งทางอ่าอำเภอราษีไศลครับเพิ่นจัดทำขึ้นมา อ่าเพิ่งเปิดเป็นทางการเมื่อวันที่เจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผมอ่าเปิดให้ประชาชนได้มาเล่นน้ำ อ่า ต้อนรับ เข้ากับเทศกาลสงกรานต์พอดีพี่น้องอ่าแม่น้ำมูลครับหลัง อ่าวัดใต้ครับ หรืออ่า หลังไอ้ ตรงเทศบาลเมืองคงครับผมนู่นตรงนี้คือวัดใต้ครับผมนี่อ่าคันพี่น้องที่เดินทางมากอะ อ่าขี่รถเข้ามาตรงวัดใต้เลยก็ได้ครับผมอ่า หรือจะเข้ามาตรงอ่าเทศบาลเมืองคงก็ได้จะมีเส้นทางอ่าเลาะแม่น้ำมูลเข้ามาครับผมอ่า ดอนหาดทรายแก้วนี่ก็จะมี ร้านค้าร้านขาย มากมายครับผม ตรงนี้คือเพิ่นสิเฮ็ดสะพาน อ่าลงไปกลางแม่น้ำมูลแล้วครับผมอ่า ตรงกลางพูนพี่น้องที่เห็นอยู่นั่นเพิ่นกติกลางเต้นครับผมเป็นกองอำนวยการครับอ่า เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับอ่าพี่น้องประชาชนเนาะที่มาใช้บริการครับ นี่ครับ ข้างบนก็จะมีร้านค้าร้านขาย คอยให้บริการพี่น้องประชาชนเนาะ นี่ครับ
ท่องเที่ยวที่เข้ามาใหม่
ถัง ถังสองร้อยลิตรครับผมนี่
ขอเชิญที่ประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับติดต่อที่นั่งด้วยนะครับ
เฮ็ดเนาะ ผูกใส่กับเอ่อเหล้าเหล็กครับสองข้างเลยครับผม
เรามีชูชีพห่วงยางให้เช่า
นะ แล้วก็ยาวลงไปฮอดพุ่นครับกลางแม่น้ำมูลแล้วครับ
โต๊ะ อาหารเครื่องดื่มลูกชิ้นอร่อยอร่อย
เดี๋ยวเราจะเดินลงไป สำรวจดูว่าจะเป็นยังไงนี่ครับ เป็นถังสองร้อยลิตรพี่น้องอ่า มีเหล้าจับอย่างดีครับผม ย่างลงไปกันนุบนุบนุบพี่น้องนี่ <laughs> เอ่อเข้าท่าอยู่ครับผมถือว่าได้บรรยากาศครับพี่น้อง แล้วก็มี เจ็ตสกีเนาะนี่ บริการพี่น้อง อ่า แล้วก็เรียกกล้วยครับผมนะ พี่น้องเห็นปะ มีเรือกล้วยให้เช่า มีเก้าอี้ให้เช่ามีร่ม กลางนั่ง นอนเล่นสบายครับผม เอา นี่ครับพี่น้องท่านไหนที่สนใจเนาะอยากจะมาชมครับผมก็เชิญเชิญได้เลยครับผม อ่าเชิญมาสัมผัสอ่าธรรมชาติเนาะ ธรรมธรรมชาติแล้วก็มาเล่นน้ำมุ่นอ่าเย็นเย็นสบายครับผมนี่ ทั้งนี้ก็ไปพุ่นแล้วครับผมยางสุมน้อยกันทรลมครับ อ่า นี่ครับเวลาเดินกับมาที่โยกเยกโยกเยกหน่อยนึงครับผม นี่ อ่าขอเชิญชวนครับ ท่านผู้ชมท่านไหนสนใจก็แวะมาเยี่ยมชมเลยครับผม อ่านักท่องเที่ยวท่านใดก็สนใจก็แวะ มาเที่ยวมา พักผ่อน ให้สบายใจครับผมอาบน้ำมูลเย็นๆนี่ น้ำมูลใสๆเย็นๆครับผมนี่อ่า ได้เลยครับ เดินได้ครับผมโอ้มันเฮ็ดไว้ดีแห้งพี่น้องนี่ อ่า ถือว่าทำทำไว้สวยงามครับผมนี่ เนาะ สวยงามจริงๆครับ นี่ครับ โอ้สุขใจที่ราศีสไลครับผมนี่ พี่น้องเพิ่นจะให้เล่นเฉพาะในทุนที่เพิ่นว่างไว้ครับผมนะอ่า ตรงนี้น้ำมันลึกครับเพิ่นบ่ให้เด็กน้อยออกมาเลยครับผมช่วงนี้เนาะ เขาจะให้เล่นตรงนั้นครับผมนะ แล้วก็มีเรือ เรือหางกล้วยเรือเจ็ตสกีเราบริการให้เช่าครับผมนี่ อ่า คือว่านาเป็นจุดอ่าแลนด์มาร์ค ที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งครับผมนี่ ของอำเภอราศีสไลครับอ่าเพิ่นจัดทำ จัดขึ้นเนาะเพื่อต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ที่จะมาถึงนี่ครับ อ่า โอ้นาเล่นแห้งพี่น้องน้ำใสสะอาดครับผมเย็นไหมครับ เย็นไหม เย็นบ่ <laughs> นี่เด็กๆอ่า เด็กๆที่ชอบเล่นน้ำเนาะมาเล่นน้ำสบายเลยนี่ โบ้ห่วงยางเลยตัวนี้แน่นอนเลยวะ สุดยอดเลยยกโป้หน่อยดิ ยกโป้อย่างเงี้ย ยกโป้ <laughs> เด็กๆมาเล่นน้ำ
บริเวณที่จะมีการจุดนะครับจุดตรงหลุมตรงบ่อนะครับ
นี่ครับเราก็จะพาเดินตรงนี้ก็ลงมาฮอด ลงมากลางแม่น้ำมูลแล้วพี่น้องนี่อ่ากลางแม่น้ำมูลครับผมนี่ครับฝั่งนี้เพิ่นก็กันไว้ให้กันพี่น้อง เพิ่นก็มีทุ่นกันไว้ครับไม่ให้เด็กออกไปข้างนอกนะ ออกไปนอกทุ่นเพราะว่า มันจะ น้ำมันจะลึก อันตรายครับอ่าน้อยมากก็ต้องมีผู้มีผู้ปกครองมาคอยดูแลนำพี่น้องนี่เห็นปะ จะต้องมีผู้ปกครองคอยดูแลครับผมเพราะว่าน้ำมูลมันจะมีหมองตื้นหมองลึกครับ อ่า เพื่อความปลอดภัยของลูกหลานเนาะจะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดครับผม นี่ครับเพิ่นก็เฮ็ดกระต๊อบไว้เนาะ ผู้ใดอยากอ่ามานั่งเล่นพักผ่อนก็สบายครับผมนะอ่า มีห่วงยางให้เช่าครับอ่า มื้อนี้ก็อากาศ บ่ถึงกับว่าร้อนแห้งพี่น้องอ่ะ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงครับผมอ่าบ่ายโมง ของวันที่แปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับอ่า ตอนนี้ประชาชนกำลังทยอยมาเรื่อยๆครับผมนี่ บรรยากาศถือว่าดีแห้งพี่น้องอากาศดีครับแล้วก็น้ำก็ใสสะอาดครับผมเย็น เย็นสบายเลยครับพี่น้องนั่นอ่า พี่น้องท่านใดที่สนใจอยากจะเดินทางมาก็ ก็มาได้เลยครับผมนี่อยู่หลังวัดใต้ครับอ่าหลังวัดใต้ หลังเทศบาลเมืองคง
นักท่องเที่ยวที่ลงมานะครับเราไม่
เจ้าเจ้ามาถ่ายถ่ายลง
ยกมือหน่อยดิ
อนุญาตให้นำขวดแก้วลงมานะครับ
เย็นไหม สนุกบ่อาบน้ำ
ท่านสามารถมีก็คือเบียร์ลงมาได้ครับแต่
สนุกบ่เอ่อ ชื่ออะไรนี่
นาวา
ขอให้
อะไรนะ
ขวดพลาสติกนะลงมาเรา
นาวา
อ๋อ
ไม่อนุญาตให้นำขวดแก้วหรือพกอาวุธลง
อายุกี่ขวบ
เออจากปี
มานะครับ
ปีนี้จะขึ้นปสาม
ยกเว้นกระปืนฉีดน้ำเท่านั้นนะครับ
บ่อ๋อ อยู่อยู่ไสนี่บ้านอยู่ไส
บ้านหนองคูน้อยครับ
บ้านของครูน้อยอ๋อ <laughs> มากับใครนี่
มา
มากับใครมากับแม่บ่
แม่ กับพี่มากับแม่
อ๋อระวังเด้อเล่นน้ำต้องระวัง น้ำลึกบ่นี่บ่ลึกบ่ลึกบ่ทำนั่นบ่ โอ้บ่ลึกบ่ไหนเอา <laughs> อ๋อเอาเด็กๆเล่นน้ำสนุกสนานครับผม นี่ <laughs> นี่พี่น้อง ลงมากลางแม่น้ำครับผมนี่ สุขใจที่ราศีสไลด์ครับ
ผู้สนใจที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
อ่า กลางแม่น้ำมูลครับผม
มาจับจองพื้นที่ได้เลยนะครับ
อ่า พี่น้องท่านใดสนใจก็เชิญได้ครับผม หลังวัดใต้อ่าลำน้ำมูลครับ หาดทรายแก้ว หรือกีกี้แลนด์อ่า
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ
แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอำเภอราศีสไลด์ครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนพี่น้อง
ทานอาหารเสร็จแล้ว
อ่าอากาศร้อนๆแบบนี้ครับอ่าช่วงสงกรานต์เนาะมาเล่นน้ำสงกรานต์มาเล่นน้ำอยู่
บริเวณหาด
แม่น้ำมูล
ให้
อ่าหลังวัดใต้ครับผมรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับอ่า
เราจะได้ยินแต่อาหารแต่
คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมพอไปกินมาครับ สวัสดีครับ
ด้วยนะครับ